你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังใดที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทที่ 6 ของหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะเล่มที่ 2第六课我们下个月搬家บทที่ 6 พวกเราย้ายบ้านเดือนหน้า เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาของบทเรียนนี้พร้อมกันในรายการเลยค่ะ第六课，我们下个月搬家。听说你下个月搬家？是，我现在住在南区，离公司太远了。你现在搬到哪里？我要从南区搬到东区，城市公园附近，那里离公司比较近。从那里到公司，你开车要开多久？开车只要15分钟。不错，离公司很近。那里附近有两家超级市场，买菜很方便。你先生也喜欢那里吗？很喜欢，那个社区有一个很大的游泳池，因为我先生爱游泳，所以我们搬到那里以后，他天天都可以去游泳。东区不错，我现在住的地方离公司也很远，我也想搬到东区。我搬家以后，欢迎你来我家玩。
第六课我们下个月搬家บทที่ 6 พวกเราจะย้ายบ้านเดือนหน้านะคะ下个月เดือนหน้า搬家ย้ายบ้านค่ะก็เป็นบทสนทนาระหว่างเพื่อนร่วมงานสองคนนะคะ听说你下个月搬家ได้ข่าวมาว่าเธอจะย้ายบ้านเดือนหน้า听说คำนี้นะคะ听แปลว่าได้ยินชัวแปลว่าพูดใช่ไหมคะสองคำนี้รวมกันก็จะหมายถึงได้ยินมาว่าได้ข่าวมาว่านะคะ听说你下个月搬家ได้ข่าวมาว่าเธอจะย้ายบ้านเดือนหน้านะคะ是我现在住在南区离公司太远了ใช่แล้วตอนนี้ฉันพักอยู่ฝั่งใต้อยู่ห่างไกลจากบริษัทมากนะคะ是ก็คือใช่แล้วนะคะ是的ใช่แล้วล่ะ我现在住在南区ตอนนี้ฉันพักอยู่住在南区南区ก็คือฝั่งใต้นะคะฉันพักอยู่ฝั่งใต้离公司ห่างจากบริษัท太远了ก็คือไกลนะคะอยู่ไกลจากบริษัทมากเลย离公司太远了你要搬到哪里เธอจะย้ายไปอยู่ที่ไหน搬到哪里นะคะย้ายไปที่ไหน哪里ที่ไหน我要从南区搬到东区ฉันจะย้ายจากฝั่งใต้ไปฝั่งตะวันออก从南区搬到东区从แปลว่าจากนะคะก็คือย้ายจาก南区เขตฝั่งใต้搬到ย้ายไปที่东区ฝั่งตะวันออก城市公园附近附近เนี่ยหมายถึงว่าอยู่แถวแถวหรือว่าอยู่ใกล้ๆนะคะอยู่แถวแถวกับ城市公园สวนสาธารณะของเมืองนะคะหรือว่าเซ็นทรัลปาร์คนั่นเองค่ะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลปาร์ค那里离公司比较近ที่นั่นอยู่ใกล้บริษัทมากกว่า离公司比较近อยู่ใกล้บริษัทมากกว่านะคะหลีเนี่ยหมายถึงระยะทางความห่างนะคะจากบ้านไปบริษัทเนี่ยปีเจ้าจริงอยู่ใกล้กันมากกว่าคำว่าปีเจ้าก็ใช้ในประโยคเปรียบเทียบค่ะมาต่อกันนะคะ从那里到公司你开车要开多久从เมื่อกี้นี้เราเรียนกันไปหมายถึงว่าจากที่ไหนนะคะจากตรงนั้น从那里จากตรงนั้น到公司ไปถึงบริษัทจากที่นั่นไปถึงบริษัท你开车要开多久เธอขับรถเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ต้องขับนานเท่าไหร่开车ขับรถ要开多久ต้องขับนานเท่าไหร่นะคะ开多久หมายถึงว่าต้องขับนานเท่าไหร่ 开车只要15分钟ขับรถใช้เวลาเท่าไหร่คะ ขับรถใช้เวลาเพียง 15 นาทีค่ะ只要15分钟ใช้เวลาเพียง 15 นาที不错离公司很近ไม่เลวเลย อยู่ใกล้บริษัทมากนะคะ离公司很近อยู่ใกล้กับบริษัทมาก ขับรถเพียง15分钟15 นาที那里附近有两家超级市场买菜很方便แถวนั้นมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ต2ร้าน ซื้อกับข้าวซื้อผักเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะคะ那里附近ก็คือแถวแถวนั้น附近เมื่อกี้เราเรียนกันไปนะคะ แปลว่าแถวแถวนี้ค่ะ แถวแถวที่นั่นนะคะ那里附近有两家两家ก็คือสองร้านนะคะ超级市场超级市场ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่2ร้านด้วยกัน买菜很方便ซื้อพวกกับข้าวซื้อพวกผักนะคะ买菜เนี่ยซื้อผักเนี่ย很方便สะดวกมากๆเลย你先生也喜欢那里吗สามีของเธอก็ชอบที่นั่นด้วยใช่ไหมก็ชอบที่นั่นด้วยหรือเปล่านะคะ你先生先生สามีของคุณนะคะของเธอเนี่ย也喜欢那里吗เป็นประโยคคำถามก็ชอบที่นั่นด้วยใช่ไหม很喜欢那个社区有一个很大的游泳池ชอบมากๆเลย很喜欢ชอบมากๆนะคะ那个社区ก็หมายถึงว่าชุมชนที่นั่นนะคะแถวชุมชนตรงนั้น社区แปลว่าชุมชนชุมชนที่นั่นตรงนั้น有一个很大的游泳池游泳池ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ很大ขนาดใหญ่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่หนึ่งที่นะคะ有一个很大的游泳池因为我先生爱游泳เพราะว่าสามีของฉันเนี่ยชอบว่ายน้ำ爱游泳นะคะชอบว่ายน้ำหรือว่าหลงรักการว่ายน้ำ所以我们搬到那里以后他天天都可以去游泳ประโยคนี้นะคะดังนั้น我们搬到那里以后หลังจากที่พวกเราเนี่ยย้ายไปที่นั่น所以แปลว่าดังนั้น以后แปลว่าหลังจากนะคะ我们搬到那里以后ประโยคนี้แปลว่าหลังจากที่พวกเราย้ายไปอยู่ที่นั่น搬到那里以后他天天都可以去游泳เขาก็จะสามารถไปว่ายน้ำทุกๆวันเทียนเทียนในที่นี้หมายถึงว่าทุกๆวัน都可以ล้วนสามารถ去游泳ไปว่ายน้ำเขาก็จะได้ไปว่ายน้ำทุกวันค่ะมาต่อกันกับบทสนทนาค่ะ东区不错我现在住的地方离公司也很远东区ไม่เลวนะคะ ฝั่งตะวันออกเนี่ยไม่เลวค่ะ我现在住的地方ที่ที่ฉันพักอยู่ตอนนี้นะคะ住的地方ที่ที่ฉันพักอาศัยอยู่ในตอนนี้ค่ะ离公司也很远ก็อยู่ห่างจากบริษัทไกลมากเหมือนกันนะคะ很远ก็คือไกล也很远也ในที่นี้ใช้เป็นไวยากรณ์ที่เห็นด้วยกับผู้พูดนะคะ ก็คือแปลว่าก็นั่นเองก็คือ ที่ที่ฉันอาศัยอยู่ตอนนี้ก็อยู่ห่างจากบริษัทไกลเหมือนกัน我也想搬到东区ฉันก็อยากจะย้ายมาอยู่เขตฝั่งตะวันออกเหมือนกัน我也想ก็อยากนะคะ ก็อยากจะ搬到东区ย้ายมาฝั่งตะวันออก我搬家以后欢迎你来我家玩หลังจากที่ฉันย้ายบ้าน搬家以后以后แปลว่าหลังจากนะคะ หลังจากที่ฉันย้ายบ้านนะคะ欢迎你来我家玩ก็ขอเชิญเธอเนี่ยมาเที่ยวมานั่งเล่นที่บ้านฉันมาเที่ยวเล่นที่บ้านฉันค่ะ欢迎你来我家玩สำหรับช่วงนี้เรามาดูคำศัพท์และประโยคน่ารู้กันค่ะคำศัพท์แรกนะคะคำว่าปันจา ปันจาย้ายบ้านคำว่าปันนะคะแปลว่าย้ายค่ะจาหมายถึงบ้านนะคะย้ายบ้านเรามาดูตัวอย่างประโยคกัน你能帮我一起搬家吗？你能帮我一起搬家吗？เธอช่วยฉันย้ายบ้านหน่อยได้ไหม帮我一起搬家นะคะช่วยฉันย้ายบ้านหน่อยได้ไหมตัวอย่างถัดมานะคะ上一次搬家时我丢了很多不需要的东西。上一次搬家时我丢了很多不需要的东西。ตอนย้ายบ้านครั้งก่อนฉันทิ้งของที่ไม่จำเป็นไปเยอะแยะมากมาย上一次搬家时ย้ายบ้านครั้งก่อน上一次ก็คือครั้งที่แล้วครั้งก่อนที่ย้ายบ้านนะคะตอนที่ย้ายบ้านครั้งก่อน我丢了很多不需要的东西เรามาดูประโยคนี้ค่ะ不需要的东西ของที่ไม่จำเป็นนะคะ东西แปลว่าของ不需要ก็คือไม่จำเป็นของที่ไม่จำเป็น很多很多不需要的东西ของที่ไม่จำเป็นเยอะแยะมากมายเนี่ยฉันทำยังไงกับมันคะ丢นะคะ丢คำนี้แปลว่าทิ้ง我丢了很多不需要的东西คำว่า了ในที่นี้นะคะ เป็นคำช่วยที่จะบอกว่าฉันได้ทิ้งไปแล้วนะคะ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นไป很多ไปเยอะแยะเลย หรือมาดูตัวอย่างถัดมาค่ะ ถ้าเราจะถามเพื่อนเราว่าเธอจะย้ายบ้านเมื่อไหร่你什么时候搬家？你什么时候搬家？เธอย้ายบ้านเมื่อไหร่需要帮忙搬家吗？需要帮忙搬家吗？ต้องการให้ฉันช่วยย้ายบ้านไหม你搬到哪里？เธอจะย้ายไปอยู่ที่ไหน你有请搬家公司吗？你有请搬家公司吗？เธอได้จ้างบริษัทย้ายบ้านไหม请搬家公司搬家公司ก็คือบริษัทย้ายบ้านนะคะ เธอได้ว่าจ้างบริษัทย้ายบ้านเนี่ยมาช่วยหรือเปล่านั่นเอง มาดูคำศัพท์ถัดมานะคะ คือคำว่า城市城市ที่แปลว่าเมืองค่ะ城市我住在一个大城市ฉันอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่住在一个大城市ฉันอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่นะคะ这个城市有很多高楼大厦这个城市有很多高楼大厦เมืองนี้มีตึกสูงมากมาย这个城市เมืองนี้有很多高楼大厦นะคะ ก็คือตึกสูงนะคะ มีตึกสูงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย我到现在还不习惯城市的生活我到现在还不习惯城市的生活ประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่า จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้ชีวิตในเมืองนะคะ วิถีชีวิตในเมือง我到现在到现在ก็คือจนถึงตอนนี้นะคะ还不习惯习惯หมายถึงว่าเคยชินหรือว่าคุ้นเคย还不习惯ก็คือยังไม่คุ้นเคยนะคะ ยังไม่เคยชินกับ城市的生活กับชีวิตในเมืองใหญ่ค่ะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ